เสือฮ้องไห้ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมื้อนี้สิพาเฮ็ดอ่ำเสือครับผม เอ้า เป็นจั่งใดมาชมนำกันแล้วครับ อันดับแรกเราหั่นเสือเราสำหรับเอาไปย่างก่อนครับ นี่นี่กินสุกเด้อมื้อนี้ ชื่อว่าอ่ำมันต้องสุกเนาะ นี่นะครับ ตอนประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เนื้อติดมันมันติดเนื้อครับผม สิได้หน้าตาประมาณนี้แหละครับ นี่บัดที่นี้เขาเอาไปย่างเลยครับบ่ต้องหมักบ่ต้องหยัง ย่างสดๆจั่งซี้เลย ไม่ต้องเอียบ เดี๋ยวเราสิได้ปรุงรสอยู่ครับ นี่ครับ จวดๆเลย ย่างใส่แดดเลย ทั้งไต่สุกไฟทั้งสุกแดด <laughs> แดดคักแดดเนี่ยโอ้ย รุ่นบักสี่สิบเอ็ดสี่สิบสององศาเนาะจังอีหลี อากาศร้อน กินของร้อน มันเริ่มย่อยแล้วต้องกลับด้านแล้วครับ ไฟข้างล่างเริ่มลุกขึ้นมาแล้ว ที่จริงคันย่างใส่เหล็กปิ้งอันที่มันเป็นอันมีหนีบไว้อะครับ เราสั่นมันมันลงแล้วก็ยกขึ้นก็ย่างง่ายคือกันครับ นี่ครับท่านผู้ชม เหลืองแอมแต้มแล้วเอ้า พอดีกับจังหวะแดดบดพอดี เอาแล้วครับส่ำนี้ครับ สุกหลายเป็นเป้า <laughs> บ่แม่นหยังดอกมันสิหยาบมันสิแข็งครับ มันสิแข็งกระด้าง เอาประมาณนี้แหละครับ ได้การแล้ว เดี๋ยวเราพักไว้ให้มันเย็นโตจักหน่อยเราจั่งเอามาหั่นเด้อครับเด้อ คันหั่นร้อนร้อนเลยนี่น้ำข้างในมันสิไหลออกเบิด มันสิบ่จุยซี่ว่าต่อไป นี่เราสิต้องการเก็บรสชาติของเนื้อไปก่อน นี่ครับ ประมาณนี้ เหลืองแอมแต้มดีดีครับ หอมเลย มาครับ หั่นเลยบัดทีนี้ เย็นแล้ว นี่ครับ ข้างในยังชมพูอ่องตองอยู่ครับ นี่มันความจุยซี่มันหมดเลยมันน้ำออกมาหมดนะครับ ให้มันยังนุ่มๆแน่หน่อย สุกกว่านี้นี่แข็ง ยำบ่เข้าครับมันติดทั้งเนื้อติดทั้งมันไปสุดตอนมันจั่งแซ่บสุคำ จับถือคำได้ก็มันแซ่บสุคำไปเลย ตอนนี้นุ่มดีดีครับพุ่นน่ะมันน้ำเลือดพุ่นน่ะ
ฉ่ำ
ฉ่ำๆเลย ปรุงขึ้นลาบคือก้อยคือน้ำตกนี่แหละครับ มะนาวครับ เปรี้ยวๆแหน่หน่อยนะครับเด้อ จั่งสิไปตัดคาวกินเลือดได้ ปรุงรสจัดๆแน่หน่อยครับเพราะว่าเราใส่เลือดเข้าไปเลือดเป็นน้ำๆเนาะมันสิเฮ็ดให้ รสชาติ มันจางลงมาไป ผงนัวครับ น้ำปลาครับ พริกป่นครับ หอมตำดังดีเลย ข้าวคั่วครับ ต้นหอมผักชีครับ เสร็จแล้วก็โคเล่เลยครับ อุ้ยหอมฟุ้งขึ้นมา หอมบักคักอ่ะ อืม สุดยอดเลย กินตีดังครับ นี่ครับประมาณนี้เลยหน้าตา ใส่จานเลย สีใหญ่ๆหน่อยครับ ยังหอมอ่ะ ทีนี้ครับอ่ำครับอ่ำก็ต้องใส่เลือดครับมาที่นี่ครับ เลือดสดๆลงไปเลย เนี่ย ที่เด็ด ฉ่ำๆครับหวานๆ ใส่ผักลงไปเติมอีก แจ่ม มาครับท่านผู้ชมมานี่แซ่บๆต้องกันก็เบาบ่อยเด้อ มาลุยกันเลย กล่องข้าวน้อยนี่แหละครับกล่องเดิมกล่องเก่า อ่ำเคยกินแต่อ่ำเป็ดอ่ำห่านครับมื้อนี้ได้มาลองลิ้มชิมรส อ่ำเสือครับผม เอาจำเลือดเข้ามามันจังหน่อย ฉ่ำๆ อื้อหือ แซ่บคือเก่า นี่นะรอบที่ ห้ารอบที่หกแล้วครับ ยังแซ่บคือเก่าอยู่ เสือห่อพอไปย่างมันสิหอมนะครับเนาะ หอมกลิ่นเสือย่างมันย่างนะครับ ปรุงรสแบบเข้มข้น เจอกับเลือดฉ่ำๆ ลูกตัวครับ โอ้โดนไม่เด็ดไม่เด็ดด้วย อืมข้าวเหนียวไปไหน รุ่นนี้มันกินหนากวางแล้วนะ เมนูนี้อยู่หลังมีนะครับ ซอยถี่คาเฟ่ เพื่ออยู่ใกล้ หรือผ่านไปผ่านมาแถว อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรครับผม แวะมาลองลิ้มชิมรสได้ครับ บ่าวบอยเปิดร้าน มื้อแรกวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคม มีหมอลำพร้อมเด้มาเบิ่งหมอลำเด้อ สำรองจองโต๊ะได้ครับ เดี๋ยวหมอลำเอาดนตรีมาลงแบบ เดือนละเทื่อ ตาโต๊ะถือบ่หลายเลย แค่สิบโต๊ะเอาแบบ วี ไอ พี เลย private มือธรรมดา ไม่แค่หาโต๊ะครับ กันเฮ็ดหลายมันก็ มันก็ได้ดีอยู่ แต่ว่ามันหัน มันสิเฮ็ดฟ้าวโพดถึงมันสิเฮ็ดในปริมาณที่หลายมันสิคุมคุณภาพบ่ค่อยได้นะเอาง่ายๆมันสิบ่แซ่บมันสิฟ้าวโพด เอาแบบ น้อยๆคันๆ คุมวัตถุดิบได้ คุมรสชาติคุมคุณภาพได้นะ ขอเมนูเด็ดเมนูแซ่บมาฝากมาฟังคือครับ เรื่องอะไรกับ ฝากพี่น้องท่านผู้ชม ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวบอยนะครับเด้อ YouTube บ่าวบอยซอยถี่ TikTok บ่าวบอยซอยถี่ Facebook ซื้อไหมไอ้บอยเด้อนะครับเด้อในก็ฝากไปกด Subscribe นะครับผม คลิปนี้ก็มาพอกันสั้นๆนะครับนะ เอามาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ